สุดยอดมหาเทพ อีเหนาสะเทือนโลกฟุตบอลลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ทีมแรกอาเซียนไปฟุตบอลโลกอินโดนีเซีย หลังจากลูกยิงโคตรเทพหลอกหนึ่งทียิงเสียบเสาต้องยอมรับของเขาดีจริงๆ ขณะที่ลูกที่สองกราบแท้ชิปเหนือชั้นเล่นเอาประตูนี้สถานอาหรับ ส่วนคอมเมนต์เอกฉันท์สดุดีผู้ชนะเอเชียเอาใจช่วยทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับมาดูอินโดนีเซียนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วครับตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยแพ้ไม่ได้นะครับและก็ต้องการสามคะแนนด้วยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาอุดีอาระเบียเรามาคุยกันหลังเกมบันดูแต่ละจังหวะกันเลยนะครับโอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความมันแหละครับแต่ว่าจบลงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันในเกมนี้ครับสำหรับ line up ของอินโดเนี่ยมาแบบโอ้โหจัดเต็มตัวต่างชาติเหมือนเคยนะครับมาเทนส์แพรครับเวอร์ดองนะครับฮุบเนอร์นะครับอิทเซตครับริโยก็มีใช้นักเตะของอินโดนะและทางขวาเนี่ยใช้เป็นซันดี้วอลครับเนื่องจากดิกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บมาได้เล่นได้แป๊บเดียวฮะกลับไปแล้วนะครับขณะที่มีสตราลครับมีอีวันเจนเนอร์มีทอมเฮมีเฟอร์ดินานนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นโอรัสมานกูลเนี่ยคือเรียกว่าผสมผสานแล้วก็จัดเต็มด้วยนะครับขณะที่ซาอุเนี่ยก็มีตัวเทพๆของเขามาอยู่นะครับอัลดอซาลีอัลบูไลฮีนะครับฟราซาวอัลบริการนะครับหรือว่าซาฮาฟีก็มากันหมดนะครับแต่ต้องบอกครับว่าเกมเริ่มมาเนี่ยนะครับในช่วงแรกกลายเป็นอินโดครับโหมบุกเล่นโคตรดีเอาจริงนะฮะในช่วง สี่สิบห้า ทีแรกแล้วก็เปิดเกมมากันดาหน้าบุกใส่ใส่ใส่ลุยลุยลุยเลยนะครับสำหรับทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยครับแล้วก็เป็นทางด้านของริโยเนี่ยมีโอกาสได้เปิดมานะค่อนข้างที่จะดีเลยครับลูกนี้เนี่ยและเป็นทางด้านของมาซิลิโนเฟอร์ดินานเข้ามาชาร์จตรงนี้โอ้โหตั้งแต่นาทีแรกอะครับน่าจะได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มมาเลยครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไปคุกคิกคุกคิกชนเสานะครับแล้วก็ไม่เข้าครับโอ้โหเป็นอะไรที่แฟนบอลอินโดเนี่ยลุ้นกันทั้งสนามเลยนะครับโอ้โหเกือบทำพิษตั้งแต่ช่วงนาทีแรกแล้วก็ต้องยอมรับว่าเริ่มเกมมาผมงงกับแนวรับซาอุมากเลยไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับคือออกทะเลนะครับโอ้โหคือแบบไม่มีทรงเลยครับแนวรับของพวกเขาเนี่ยหลังจากเปลี่ยนมาเป็นเฮิร์ฟเรนาร์ดเนี่ยครับกุนซือแทนโรเบโตมาลชินี่เนี่ยครับลงมาเล่นแบบไม่มีแรงจูงใจหรือว่าแรงผลักดันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งแค่จังหวะแรกเนี่ยก็เสียดายกันทั้งคนยิงแล้วก็เฮดโค้ชของอินโดนีเซียแล้วครับเฟอร์ดินานด์แล้วก็ชินแต่ยังครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเนี่ยฮะแนวรับโลมาของซาอุช่วยอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับโดนบุกยับยับเลยครับอับดุลฮามิดเนี่ยครับโอ้โหแล้วมาต่อ ไม่ใช่อะไรนะครับมาต่อโอรัสมานกูลเนี่ยนาทีที่ห้าเนี่ยหลุดเดี่ยวมาอีกแล้วนะครับมีเบียดมีแย่งปะทะกันบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าดันไปคิดช้าทำช้าตั้งแต่เกมที่เจอกับเอ่อทีมชาติญี่ปุ่นแล้วนะคิดช้าทำช้าไม่รู้อะไรนะครับไม่ยิงสุดท้ายยิงไปติดบล็อกแล้วครับแต่อินโดก็ยังมาได้ซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ไปติดบล็อกอีกทีนึงเหมือนกันนะครับอับดุลฮามิดนั่นแหละครับที่อยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีแต่แนวรับของซาอุดิอาระเบียโอ้โหปัญหาแบบมีค่อนข้างเยอะเลยครับเหมือนหลุดตำแหน่งโฟกัสไม่ได้นะครับแล้วโดนหลุดเดียวอีกไม่ใช่อะไรนี่สามรอบจะหลุดเดียวทุกรอบไม่ได้นะครับนาทีที่แปดครับอินโดมาแล้วมาได้น่ากลัวเลยครับเป็นทางด้านของสตราเนี่ยหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วมีโอกาสยิงหักข้อโอ้โหคือถ้าได้ไปเนี่ยเรียบร้อยเลยนะแต่ไปติดขาผู้รักษาประตูของซาอุดิอาระเบียไม่ได้ครับก็ถือว่าจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็น super save นะครับอัลคาซานะฮะโอ้โหป้องกันเอาไว้ได้โอ้ยอินโดนี้มาได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็มานาทีที่สิบเก้าครับซาอุก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันพยายามหาอะไรทำนะครับเปิดเข้ามาก็ยังดีนะครับเปิดมาจากด้านข้างแล้วก็มาให้กับอัลบริคานขึ้นมงแต่บอลเนี่ยโอ้โหจะไปเจอยุโรปแล้วครับลูกมงเงี้ยเจอิเซตเงี้ยครับเจอทอมเฮเงี้ยช่วยในเกมรับนะครับโอ้โหมงไม่ได้อะครับเอาไหล่มงนะครับแต่บอลมันก็เกือบเหมือนกันนะย้อยๆแต่ข้ามคานออกไปเยอะครับได้แค่เสียวนะครับแต่ว่าลุ้นเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ไอจังหวะที่เสียวมากเนี่ยช็อกทั้งสนามอะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับไอ้ตรงนี้ถ้าหลายคนเห็นก็อาจจะคิดว่าแดงได้นะแต่มันโดนบอลก่อนด้วยแล้วก็โดนข้างเท้าด้วยแต่ภาพน่ากลัวไงนะครับ วี เอ อาร์ เช็คมาฮุบเนอร์เนี่ยไปถีบตรงนี้แล้วผู้ตัดสินใช้เวลาดูด้วยนะครับในจอ วี อาร์ คือถ้าแดงผมบอกได้เลยว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งทันทีตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแต่ไม่ไม่ได้ก็คือไม่ได้โชคดีโดนใบเหลืองไปแทนนะครับนาทีที่สามสิบสองครับผ่านครึ่งชั่วโมงมาสองนาทีโอรัสมานกุลเนี่ยหลุดมาทางด้านซ้ายแบบสบายๆแล้วตบเข้ามาตรงกลางแล้วลูกนี้เป็นทางด้านของเฟอร์ดินานด์ครับได้สับไกหลอกยิงแล้วหลงครับหลงทั้งแผงแล้วยิงอีกทีโอ้โหเสียบตาข่ายเข้าไปแบบสุดสวย very good สิบเต็มสิบเลยครับ wonderful goal ครับลูกนี้ต้องยอมรับครับว่าอินโดยิงได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆครับตรงนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหยิงดีมากแล้วทำให้ยิงดีเนี่ยเขามีหลอกก่อนหนึ่งทีหลงทั้งแผงครับตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหแล้วชินแต่ยังเฮแบบมันเก็บอาการไม่อยู่จริงๆครับแล้วชินแต่ยังเฮไม่พอนะครับแฟนบอลโอ้โหเฮลั่นลั่นต้องบอกว่าลั่นลั่น ปากนี่อ้าแบบกว้างได้แค่ไหนต้องอ้าเพิ่มครับแล้วก็ช่วงครึ่งแรกเนี่ยทดเวลาถึงแปดนาทีนะครับคือทดเรียกได้ว่ามโหฬารกันสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะแต่ก็ต้องตามนั้นนะครับนาทีที่สี่สิบห้าบวกห้านะครับกำลังจะนาทีที่ห้าสิบเนี่ยครับเป็นแซนดี้วอลช์เปิดมาออกข้างมาให้กับตัวทางซ้ายโหแล้วตัวทางซ้ายยังไม่ถึงตำแหน่งเลยครับแต่เปิดรอแล้วหน้าปากประตูแล้วมาถึงจริงๆครับเป็นโอรัสมานกูลเนี่ยที่เสริมขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วได้แบบยิงแบบแต่ไม่ถนัดมากนะลูกนี้นึกว่าเข้าที่ไหนได้เข้าข้างตะข่ายครับโอ้โหเสียวจริงๆมันจริงๆลุ้นจริงๆสถิติในช่วงครึ่งเวลาแรกครับอินโดครองบอลแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซาอุ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ช็อตนะครับอินโดมีเก้าแต่ว่าซาอุมีหกนะครับแล้วก็ on target อินโดถึงสี่ซาอุแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับโอ้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสถิติออกมาเป็นแบบนี้อินโดเดือดจริงๆนั่นเองนะครับกลับมาต่อในครึ่งหลังนะครับเป็นอินโดเหมือนเดิมนะครับที่เล่นได้โคตรดีเลยนะครับโอ้โหมาเกือบได้ประตู สองศูนย์ ด้วยนะนาทีที่ห้าสิบสามเนี่ยครับจากจังหวะที่เปิดมาด้านข้างครับแล้วก็ขึ้นมงโอ้โหลูกนี้เนี่ยโอรัสมานกูลเนี่ยเกือบทำประตูได้ครับไปติดเซฟนะครับโอ้โหไม่อย่างนั้นแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเดือดร้อนครับซาอุนะครับโดนเร็วในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยไอ้ลูกมงลูกนี้ไม่ได้นะครับเล่นไปเล่นมาโดน สองศูนย์ ครับโอ้โหช็อกเลยครับซาอุนี่เงียบนะฮะอินโดนี่คึกนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับเป็นอินโดครับเวอร์ดองเนี่ยขึ้นมานะครับทางด้านขวาครับแล้วปาดเข้ามาแบบสไลด์สไลด์เหยียดเหยียดหน่อยมาที่เมสเซเลโน่แล้วครับแล้วยิงลูกแรกเนี่ยติดบล็อกก่อนแล้วพยายามจะหาจังหวะซ้ำแล้วหลุดมาตรงนี้แล้วชิปแบบเหนือชั้นโอ้ยต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห สองศูนย์ โอ้ในสนามนี่ต้องบอกว่าเฮกันลั่นนะครับแฟนบอลอินโดครับโหดโหดช็อกเลยครับ สองศูนย์ ตอนนี้เท่ากับว่าถ้าชนะนี่หกแต้มนะครับลุ้นไปฟุตบอลโลกเต็มตัวเต็มสูบอีกครั้งหนึ่งแล้วครับอินโดนีเซียแต่ว่าช่วงท้ายนะครับอินโดมาโดนใบแดงแล้วครับจัสตินฮุบเนอร์ครับโอ้โหเสียวเลยครับแบบนี้ส่วนคอมเมนต์หลังเกมนะครับโอ้โหเป็นเอกฉันท์ครับเอเชียสดุดีอินโดนีเซียล่ะครับคนเชียร์เยอะนะจะพูดก็พูดนะครับคอมเมนต์นี่แบบโอ้โหทั้งไทยเวียดนามนะครับลาวนะครับหรือว่าอิรักในโซนอาหรับเนี่ยบางทีก็เชียร์อินโดเลยนะครับเนี่ยครับบอก Let's go อินโดความภาคภูมิใจของอาเซียนจากเวียดนามอินโดสามแต้มสาธุเพื่อนเอ้ยนะฮะคือมาหมดจริงคือจะเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราอำเราแซวเนี่ยแต่คนเชียร์เยอะนะนะครับอย่ายิงกันเลยนี่สวดมนต์ขอให้อินโดเข้ารอบครับเขาบอกว่าอธิษฐานให้เราชนะเถอะนะฮะครึ่งหลังให้พวกเรานะฮะอธิษฐานขอให้ทีมเราชนะอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า บางท่านก็บอกว่า from Iraq ครับ I hope Indonesia qualify for the World Cup นี่ โอ้โห มาไกลด้วยนะครับ Let's go support Indo จากเวียดนามนะครับ So proud of you จากลาว โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่เป็นไง โอ้โห บอกชนะทีหนึ่งเพื่อนบ้านเต็มเลย I'm your friend นะครับ อินโดนีเซียนะครับ สู้ๆนะครับ Good job อินโด กัมพูชาก็มานะครับ โอ้โห สุดยอด อ่ะ นี่ก็ต้องบอกว่ามติเอกฉันท์จริงๆว่าหลายๆชาตินี่ก็เอาใจเชียร์นะครับ เหนือซาอุดีอาระเบียนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมนะฮะ ติดตามกันได้โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด